สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเฮงเฮงในช่อง h-cher อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือใส่ชุดนอนมาเพราะว่ากำลังจะนอน <laughs> แต่เราไปเห็นคอมเมนต์นะคะของหลายๆคนที่ขอเพลงของ 4mix เพลงใหม่มานะคะ คือล่าสุดอะเรารู้ว่าข้าวสาร Entertainment น่ะคือปิดตัวไปใช่ปะแต่เราก็คือยังไม่รู้ทิศทางของ 4mix ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่วันนี้ 4mix ก็กลับมาแล้วกับเพลงร้อนๆหนาวๆนะคะ Hot and Cold นะคะ แค่เราเห็นภาพหน้าปก YouTube เพลงนี้เราก็รู้สึกแบบ ยังไง แล้วก็ อ๋อ 411 Record ก็คือ 4mix ไปอยู่กับ 411 ใช่ปะอ่ะ โอเคสำหรับคนที่ขอมานะคะ แล้วก็จัดให้นะคะ ในตอน <laughs> นี้กี่โมง แต่ดึกมากแล้วแหละปะนะฮะ ตอนทำในตอนที่ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่นะ โอเค let's go โห production ดูแบบดูดีขึ้นเลยอ่ะ ตายละโอ๊ย ทรงผมแบบ เท่นะ เท่นะคะ บอกเลย เท่นะ หวีแล้วลื่นอยู่ตรงนี้ดิ ตายละ หล่อขึ้นนะ อ๋อ ไอคอรัสตื้อดื้อดื้อร้องว่าร้อนร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวเออเท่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 
ครั้งที่เธอเลยให้ฉันไป
โอ้ยชุดสวยมากโอ
ทุกครั้งก็จบตรงที่เริ่มใหม่กี่ครั้งที่เป็นเหมือนของตายฉันยอมเธอได้ง่ายได้
้ production ดีมากเลยอะ ง่ายได้
ให้เธอกลับมาได้ทุกที เป็นอีกครั้งที่เธอจะร้ายกับฉัน
ครั้งที่แล้วเราอยากโดนฟาดครั้งนี้ก็ยังอยากโดนฟาดอยู่ <laughs> ทำไมลุคแบบแบดมากเลยคะ
และอีกครั้งที่เธอจะพูดคำนั้นหยุดไว้ทำไมต้องพูดหรอกพรุ่งนี้ฉันก็พูดตรง
เออ
เราควรจบกันสักที
ร้องดีมากเลยอะ
แต่ เธอเป็นไรอาการเธอมันดูเปลี่ยนไปนะ
พูดได้ไหมแม่เยี่ยวมากเยี่ยวมาก
เธอไหวอยู่ปะ
ไหวอยู่ปะเลิศ เท่เลยอ่ะเออดูแบบเบียดเบียด ผมทรงเนี้ยเท่เลยอ่ะ ร้อนหนาวเฮ้ยดนตรีดีหนาวร้อนหนาว หนาวร้อนหนาวเฮ้ยดีว่ะเพลงนี้เอ้ย แบดแบดแบบ
แต่จะลงมาจะไปจะตายไม่ต้องการจะปล่อยให้เธอได้ร้องไห้
แรปดีมาก
ครั้งนี้ทำไมเป็นงี้ไปนะคงต้องร้องไห้ไปหาแม่ Temperature is rising.
แล้วแบบแม่
You
เออนินจาว่ะ
Your temperature is rising.
ก็ยังคงตัวแม่นะฮะ <laughs> เมื่อกี้คือปืนวัดไข้เหรอ โอ้ยหล่อมากเลยอ่ะ ชอบอ่ะ
Kiss it, kiss it, if you don't kiss me ฉันจะไปแล้วมันไม่ได้ยอมรับมาสักเถอะไม่ใช่ฉันแต่เป็นเธอ
ฉันจะ ผมทรงนี้เท่อะเอาจริงไม่ ฉันเอาจริงเฮ้ยแต่เพลงติดหูมากเลยนะเอาจริง หล่อมากเลยอ่ะ <laughs> เขินวะโอ้ย อ่ะเท่แล้วเอาละล่ะ <laughs>
There's no any pills gonna heal you
ท่อนนี้คือ shot feel นะหนึ่ง
ก็มันไว้ น่าจะรั
น่าสนใจว่ะท่อนเนี้ย เออท่อนเบรกแดนมา จัดมาหนึ่ง นอนนะ เออแอนคง อ๋อ โอเคโอเคโอเค โอเค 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 สิ่งที่เราชอบใน MV นี้ก่อนเพลง พูดเลยเราว่าเพลงแบบ เพลงดี แบบ ท่อน verse ไม่ใช่ท่อน verse ก็โอเคโอเคท่อน verse ท่อน chorus คือดีแบบดีเลยนะคะติดหูเลย แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือท่อนพวกท่อน change ดนตรีช่วงแบบ bridge ไป break down ไป break dance สุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันยังแบบเรารู้สึกว่ามันน่าจะโหมแบบกระหน่ำอีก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 อย่างเงี้ย แต่ break dance เรารู้สึกว่า 4MIX เต้นแข็งแรงแล้วนะแต่ด้วย element บางอย่างมันแบบมันไม่ค่อยเดือดเรารู้สึกว่าใช้คำว่าไม่ค่อยเดือดดีกว่า อันนี้ก็เป็น part ของเพลงนะคะส่วน look ต่างๆที่ เปลี่ยนไปแล้วกัน คือปกติ 4mix เนี่ยในก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นแนวว่า เสื้อผ้าหน้าผมสีสันจัดจ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะดูแบบ เฮ้ยดูแล้วแบบ แก๊งสเตอร์มากๆดูแล้วแบบโอ้โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นภาพจำหนึ่งของ 4MIX เนาะพอมาย้ายค่ายเนาะอยู่ 411เรารู้สึกว่าโอเคเสื้อผ้าดูคุมโทนขึ้นดูโตขึ้นจริง แต่แบบนิดนึงแม้ว่าแบบเสน่ห์ของ 4MIX มันคือความแบบ มันคือความเดือดของสีของสไตลิสต์อะไรอย่างเงี้ย คือไอในอันเนี้ยเราไม่ได้ว่าแบบอุ้ยมันไม่ดีหรืออะไรนะฮะคือเรารู้สึกแบบ ก็ชอบแต่เรารู้สึก มันเหมือนมีอะไรขาดหายไปแล้วกันอ่ะมันมีอะไรขาดหายไปแล้วกันนะใน 4MIX นะคะก็คือเรื่องของสีสันความแบบเจ็บ อะไรแบบเนี้ยที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันยังไงมันแบบเนาะเมื่อก่อนหน้านี้มันแบบมันดูแบบ อะไรเงี้ยโดยเฉพาะนินจานะคะซึ่งนินจาเนี่ยอันเนี้ยดูแล้วเราก็รู้สึก โตขึ้นอ่ะถ้าพูดว่าโตขึ้นอ่ะก็โอเคคุมโทนขึ้น อ่ะเราก็เห็นด้วย แต่เราก็ยังชอบนินจาที่ดูมีความ colorful กว่านี้นิดนึงนะคะอันนี้คือในภาพลักษณ์เนาะแต่ด้วยความแรปด้วยความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมองว่านินจาก็ยัง present ออกมาได้ดีอยู่นะคะแต่ด้วยความที่มันแบบเสพดูแบบเป็นกองกำลังปฏิวัติอะไรสักอย่างอะเนาะก็เลยแบบอาจจะดูต้องมีความคุมโทนเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า ก็อาจจะทำให้ mood and tone มันดูดุขึ้นอะเราก็ถ้าเป็นในแนวเนี้ยเราก็ว่าโอเคนะคะอ่ะ มันก็หล่อโอ๊ย <laughs> เขินอ่ะไม่ก็หล่อ หล่อเลยนะเราพูดเลยหล่อเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเหมือน แบบจับทางได้แหละว่าแบบ มุมนี้องศานี้เป๊ะหล่ออะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของเสียงอะไรเงี้ยเรา no doubt อยู่แล้วนะคะดีมากอยู่แล้ว แล้วก็ แบบ เมก้ายังทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากโดนฟาด <laughs> ได้ทุกครั้งที่ดู <laughs> โอเค โอเค อ่ะส่วน folk song นะคะเราว่า folk song ก็ เราแอบรู้สึกว่าเราไม่ค่อยจำ folk song ได้เลยอ่ะมันเหมือนแบบ ก็หมายถึงว่าท่อนอะไรต่างๆเราก็ว่าเกลี่ยได้ดีแต่ด้วยความแบบ อาจจะยังไงวะ แล้วก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกว่ากลืนโดนกลืนอะไรอย่างเงี้ย เนาะ อ่ะแต่ว่าน้องจอชนะคะ skinhead แดงมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย เปรี้ยวนะพูดเลยเปรี้ยว เปรี้ยวเลยหล่อแบบเถื่อนเถื่อนแบบเถื่อนเลยอยู่เนาะ แบบเราไม่คิดว่าจะได้เห็นน้องจอช ทรงนี้เหมือนกันนะ แล้วถามว่าดีไหม เราแอบรู้สึกว่าชอบตอนก่อนหน้านี้มากกว่านิดนึงในลุคนะคะในลุคนะแต่ในเรื่องของการแรป ความเผ็ดความ จุดๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังมองว่ายังดีมากดีมากอยู่เป็นแบบรักษามาตรฐานได้ดีมากอยู่นะคะ อ่ะ เอาล่ะท่าเต้นเรารู้สึกว่าท่าเต้นเท่นะ เท่เลยแต่เรารู้สึกว่า ยังไงดีวะ เราอยากให้มีภาพกว้างขึ้นมาอีกหน่อยที่จะได้เห็นท่าเต้นมากกว่านี้มุมกล้องอาจจะต้องแบบเวิ้งกว้างกว่านี้นิดนึงแล้วแบบเหมือนมี light อยู่ตรงกลางทำให้เห็น element ตรงกลาง แล้วเห็นภาพกว้างกว่านี้อะไรเงี้ยจริงๆอาจจะมีนะแต่รู้สึกเราเห็นเท่าที่เราเห็นก็ดูมีแต่ภาพแคบอะ ภาพแบบ เราก็เห็นมีแดนเซอร์อะไรเงี้ยแล้วก็มี 4MIX ตรงกลางอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะเป็นเหมือนแบบผ่านเจาะผ่านของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโชว์ท่าเต้นเท่าไหร่ เราอยากให้ มีภาพกว้างหรือมุมอะไรที่มัน กันมากกว่านี้ตรงช่วงเบรกแดนมันน่าจะแบบ สนุกกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไงก็ตามนะคะเรารู้สึกว่าการที่ 4MIX ย้ายมาหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้ production มัน hype ขึ้นดีขึ้นมากๆทั้งเรื่องของภาพในเรื่องของอะไรเงี้ยดูโตขึ้นแหละดูแบบ ดูแล้วมันแบบ คมขึ้นโตขึ้น ลึกขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ยังชอบ 4MIX ในแบบที่มีความ colorful ความเผ็ดความแบบ เยอะอยู่อะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่งงไหมว่าเราแค่รู้สึกว่า มันต่างจากภาพที่เราคิดอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะอ่ะ ก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวกลับไปนอนฝันกลับไปนอนฟังอีกรอบนึงเพราะว่าเรายังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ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 อยู่นิดหน่อยนะแต่ว่า MVP แน่นอนค่ะเมกา <laughs> ฉันพูดเลย <laughs> ก็ยังของยังคำเดิมนะคะอยากโดนฟาดไม่หยุด <laughs> เอาวันนี้บ๊ายบายค่ะ